สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 21 สิงหาคม 2564 ครับ วันนี้มาดู กำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคม ที่เยียวยา 29 จังหวัดนะครับ 29 จังหวัดท่านผู้ชมคงรู้แล้วนะครับ ว่าจังหวัดใดบ้าง เพราะก็ เราก็ได้ทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วว่า จังหวัดไหนบ้าง นะครับ มาดูครับก็มีการจ่ายเงินไปบ้างแล้ว ส่วนที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็จะได้รับตามวันที่ดังต่อไปนี้นะครับ 23 สิงหาคม 2564 ครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ใน 13 จังหวัด ประกอบไปด้วยกรุงเทพและ อีก 5 จังหวัดปริมณฑลเป็น 6 4 จังหวัดภาคใต้เป็น 10 แล้วก็ฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยารวมกันเป็น 13 จังหวัด ก็จะได้รับคนละ 5,000 นะครับ ว่ากันว่ามาตรา 39 ใน 13 จังหวัดนี้จะได้รับเยียวยา 2 เดือน แต่ครั้งนี้ได้รับ 1 เดือนไปก่อน อีก 1 เดือน 5,000 จะไปรับในเดือนกันยายนนะครับ เอา39 นะครับ รับ 23 สิงหาคม 64 นะครับ ใน 13 จังหวัดนะครับ และในวันที่ 24 25 26 สิงหาคม 2564 ถึงคิวของผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดครับ ก็จะรับคนละ 5,000 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ของสำนักงานประกันสังคมครั้งนี้ จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ชนิด พร้อมเพย์เลขบัญชีธนาคารผูกกับเลขประชาชน 13 หลักเท่านั้นนะครับม.40 13 จังหวัดก็จะรับคน 5,000 คนละ 5,000 รอบแรกไปก่อน แล้วก็จะได้รับ 5,000 อีกรอบ 2 ในเดือนกันยายนเพราะ 13 จังหวัดเยียวยา 2 เดือนครับ ตามข่าวเขาบอกว่าม.40 นี้ จะได้รับ เป็นรายเก่านะ 40 มาตรา 40 อยู่แล้วรายเก่าและรายใหม่ สมัครภายใน 31 กรกฎาคม 64 และจ่ายเงินภายในไม่เกิน 10 สิงหาทำนองนี้นะครับ ส่วนมีอาจจะมี 3 จังหวัด มีอยุธยา ฉะเชิงเทราและชลบุรี ใครที่สมัครทีหลังในเดือนสิงหาคมรอรับรอบถัดไปนะครับ ยังไม่ได้พร้อมเพื่อนนะครับ และก็ วันที่ 27 สิงหาคม 2564 อันนี้จ่าย 2 มาตราเลยครับ ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ใน 16 จังหวัดหลังสุด ที่มีการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวก็จะรับคนละ 5,000 โดยได้รับครั้งเดียวกลุ่มนี้เพราะเยียวยาเดือนเดียวนะครับ ตามข่าวเขาบอกว่าผู้สมัครใหม่ เขาตัดยอดถึง 3 สิงหาคม 2564 ครับคือ เขาให้รายเก่านะครับม.40 ใน 16 จังหวัดนี่ส่วนรายใหม่ ตัดยอดถึง 3 สิงหาคมใครสมัคร ภายในไม่เกิน 3 สิงหาและจ่ายเงินภายในไม่เกิน 3 สิงหาได้รอบนี้ ส่วน ตั้งสมัครตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไปจนจะหมดเขต ใน 16 จังหวัดนี้จนสมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมจะได้รอบถัดไปนะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือ กำหนดวันจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เยียวยา ใน 29 จังหวัดในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินก็ตามวันที่แจ้งแล้วนี้ครับ สวัสดีครับ